เหลือ
ถ่ายมันเนี่ย
แมงมุม
เฮ้ยปลา
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
เอ้ยทำเด็ดถ่ายไว้ถ่ายไว้
ไอเดียชิบหายมาเล็งมาหาเราละ
มึงเล็งเหรอ
เออ
เฮ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ
ถ่ายไว้
ดีถ่ายหลังแม่งถ่ายหลังแม่งไว้
ทุกคนถ่ายไว้นะ
เออนั่นแหละเปิดไฟไว้
วันอันตราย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 
จะได้มองเห็น
สัมภาษณ์ข่าวเหรอ
เออ เออเสียงตีนหนัก
เชื่อ เสียงไว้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 
มีใครเจ็บไหมมีใครเจ็บ
สัมภาษณ์ข่าวครับ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้โอ้โห
พอไปไอตัวนี้
กระโดดกระโดด
แล้วกูกระโดดข้ามหัว
งูเหรอ
action
นอนยักษ์นอนยักษ์ action ไปเลยคุณ
เอาไปสิ
นอนอยู่เนี่ย
ไหนหนอน
เนี่ยมันอยู่เนี่ย
ลังสี
เอ้ย
ลังสี
โอ้ย
นั่น
งู งูนะที่งูนะทุกคนไม่ใช่หนอนนะ
มึงดูเราเจออะไรถ่ายนี่เจออะไรเนี่ย
มันจะอมไข่เข้าไปได้ยังไงวะ
เอ้ยอะไรวะ เอ้า
เอา
ชิบหายแล้ว
ไอ้ดีมอย่าถืออย่าถือ
เอาจุด ติดสนะ
ช่วยด้วย
มึงถ่ายไว้ถ่ายมันทำไม
มันเป็นทำเดียมันเป็นทำเดีย
ช่วย
ว้าวมันแดกกูมันแดกแล้ว
ช่วยไม่ได้
มันแดะมันกินเรามันกินเรา
มากลับบ้านไอ้เหี้ยเมมเต็มยัง
ไปอะ ไปแล้วไม่ช่วยด้วย
ถ้า เก็บเมมยังไม่เต็มมึงถ่ายกูสองคนอ่ะ
ไปพี่ว่าถ่ายพวกเราก็สองคนเนี่ยพวกเราโดนงูฉก
ผมจะมาหนีออกในสภาพที่มี งูในอมไข่เข้าไปได้ยังไงติดอยู่นะครับทุกคน